TFMK ยืนยัน Urawa จ่อคว้าตัวห้องเครื่องทีมชาติไทย วีระเทพ ป้อมพันธุ์ แฟนบอลไทยเตรียมชมอีกหนึ่งแข้งไทยลุยเจลีกเป็นรายต่อไป มีกระแสมาแรงอย่างมาก สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดจ่อส่งตัววีระเทพ ป้อมพันธุ์ ห้องเครื่องดีกรีทีมชาติไทยบินสู่ญี่ปุ่นร่วมทีมกับสโมสร Urawa เรดไดมอนด์ภายในปีนี้ จากการเปิดเผยข้อมูลของ Transfermarkt เว็บใหญ่ตลาดกลาง สำหรับวีระเทพ ป้อมพันธุ์ ห้องเครื่องทีมชาติไทยวัย 26 ปี หนึ่งในแข้งคนสำคัญที่ช่วยทัพช้างศึกชุดใหญ่ผงาดคว้าแชมป์อาเซียน สมัยที่ 7 เหนือทีมชาติเวียดนาม ด้วยการจ่ายบอล ออกบอลที่แม่นยำ ทุกจังหวะจับบอลของวีระเทพ อาจนำพาทีมไปถึงคำว่าสกอร์ และจากรายงานของ Transfermarkt ถึงเวลาแล้วที่เทพเตอร์จะออกไปหาความท้าทายครั้งใหญ่บนเวทีญี่ปุ่น โดยมีรายงานว่าผู้บริหารของ Urawa เรดไดมอนด์บินมาดูฟอร์มของวีระเทพด้วยตัวเองถึงถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียม มาริโอชี้แข้งกิเลนใช้โอกาสจบสกอร์มากเกินไป พอใจเก็บชัยชนะ ต้องปรับปรุง มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ด เผยถึงความรู้สึกหลังเกมที่เปิดบ้านคว้า 3 แต้มเหนือนครราชสีมามาสด้า FC 3-0 รับพอใจที่เก็บชัยได้ แต่ยังมีเรื่องต้องปรับ คือใช้โอกาสจบสกอร์มากเกินไป ความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 ในเกมคู่ระหว่างกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านเอาชนะสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC 3-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลจากเกมดังกล่าวทำให้กิเลนผยองเก็บเพิ่มเป็น 22 คะแนนจาก 17 นัด ขึ้นมารั้งอันดับ 8 ของตารางล่าสุด หลังเกม มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือเมืองทองยูไนเต็ดเผยว่า แฟนบอลน่าจะพอใจกับผลการแข่งขันในเกมนี้ แต่สำหรับผมอาจจะยังไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะเราใช้จังหวะจบสกอร์มากเกินไป น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ทางโคราชก็ไม่ได้มาเล่นเกมรับเต็มตัว เขามีโอกาสตอบโต้ใส่เราอยู่หลายครั้ง ก็ถือเป็นเกมที่สนุก เรายังมีหลายอย่างที่สามารถปรับปรุงต่อไปได้ ส่วนลูกตีเสมอ 1-1 ของโคราช ถือเป็นโชคดีของเราที่จังหวะนั้นไม่เป็นประตู จังหวะโต้ของเราในแนวรุกยังต้องกลับไปปรับปรุงกันต่อ เพื่อให้เกมมันไหลลื่นมากกว่านี้ ส่วนในรายของวิลเลียนพ็อปเขากลับมาก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดี แต่ผมเชื่อว่าเขายังสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้อีก เพราะอย่าลืมว่าเขาห่างหายจากเกมไปนานถึง 6 เดือน ขอขอบคุณแฟนบอลเมืองทอง ที่เข้ามาเชียร์ที่สนามและทางบ้าน แม้ว่าเราจะเพิ่งแพ้ในเกมลีกคัพกลางสัปดาห์มาก็ตาม แต่ผมรู้สึกถึงแรงเชียร์จากแฟนบอลในเกมนี้ ต้องขอบคุณมากๆ มาริโอกล่าวปิดท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป เมืองทองยูไนเต็ดจะออกไปเยือนสุโขทัย FC ในศึกลีโว่ไทยลีก 2022 ถึง 2023 นัดที่ 18 วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ เวลา 19 นาฬิกา